เปิดมาอย่างแรกเลยก็คือมีคนโดนในกระดูกปอดยิงตาย และในที่สุดพวกมันก็เชิญกูมาเล่นเอาชีวิตรอดแบบปกติกับเขาสักทีคุณต้นไม้อยู่ดีๆก็ได้เห็นคนไปคุยกับยมโลกและซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าน้องหัวขาวมันไม่มาหากูมันไม่ใช่คลิปกูแน่ๆและน้องหัวขาวก็ยิ้มแล้วก็เชิญชวนให้กูเข้าบ้านมันกว้างขวางสักกูอยากจะฆ่าแกะทิ้งเลยและน้องหัวขาวก็พากูมาชมบรรยากาศในบ้านอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าบ้านแล้วไอชิบหายมึงพากูมาติดถ้ำชัดๆลักเล็กขโมยน้อยสักหน่อยคงไม่เป็นไรครับของอยู่ดีก็มีคนพากูไปคุยกับยมบาลแต่พวกกูคุยไม่ถูกคอมันเลยส่งกูกลับมาเกิดอีกรอบมีเหตุเกิดฆาตกรรมกันอยู่ข้างบนนั้นกูต้องไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละใช่กูช่วยให้กูตายเร็วขึ้นมากกว่าพอกูเริ่มคิดไปคิดมากูว่ามันเริ่มแปลกๆละยังไงกูก็ไม่สนกูต้องทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นโอเคมันเป็นอย่างที่กูคิดจริงด้วยนี่เราไม่ได้มาเอาชีวิตรอดแบบปกติละเป็นไงล่ะสนใจความน่ารักของกูละสิกูคุณไม่ได้ทำการตำไล่ล่าไอ้ฆาตกรเกิดมาเพิ่งเคยเห็นไอ้กระดูกปอดใส่ชุดเกราะสีขาวเนี่ยแหละ
อุ้ยเกลียดไล่ล่ากูมาเลิงล่าในทุ่งดอกไม้ดีกว่าในที่สุดเราก็เจอตัวฆาตกรมันตีกูเกือบตายแต่กูฆ่ามันตายแล้วกัน
ไอ้เชี่ยนี่จะแอบขืนใจกูในตอนหลับและไอ้เชี่ยนี่ก็โดนกระทืบในดงคนงามเปลี่ยนสีเตียงให้มันกลายเป็นสีชมพูว้าหวานแหววไอ้เชี่ยนี่แม่งโคตรโรคจิตเลยมันจะทำอะไรกูเนี่ยไอ้สัสถอดชุดเกราะทิ้งไปเพื่อจะได้เห็นความน่ารักแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ยืนมองดูพระอาทิตย์ยามเช้าตอนขึ้นนี่มันสบายตาจริงๆเลยไอ้เชี่ยตากูน่าจะไหม้
ใช่คนยิ่งดูเยอะมันก็ยิ่งสบายตา
ไอ้เชี่ยนี่เปิดศึกกับกูมึงเอาไงกับกูวะสองต่อหนึ่งเขาไม่ถือว่าลุมจงเรียกมันว่าพลังแห่งมิตรภาพ
เห็นอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่าดักกัดแต่ให้เรียกว่าใช้สมองแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้เชี่ยนี่มันจะล่อให้กูลงไปแต่กูฆ่ามันก่อนมันบอกให้ใช้วิธีแห่งลูกผู้ชายในการต่อสู้กูเลยใช้วิธีแห่งซามูไรในการตัดไข่มันทิ้งขนาดไม่มีไข่มึงก็ยังคิดจะสู้แม่กูนี่ยอมรับมึงเลยกูก็เลยทำให้มันสูญพันธุ์แม้รู้ว่าตัวเองจะสูญพันธุ์ไปแล้วแต่มันก็ไม่คิดที่ยอมแพ้มันลุกขึ้นสู้ตอนนี้ดาบของกูเนี่ยมันพังไปแล้วแต่กูยังมีดาบอันนี้อยู่ในการต่อสู้ซึ่งแน่นอนว่าชัยชนะนี้เป็นของกูกูต้องการคุยกับยมบาลมากใช่ไหมไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจัดให้สวยงามซะจริงๆเลยขี่ม้าเล่นในการย้อมใจหน่อยดีกว่าไอ้ส้นตีนเอ้ยมึงมีดาบแล้วมึงก็ซ่าจังเลยเนาะไอ้ชิบหายกูน้องหัวขาวได้ทำการช่วยกันต่อสู้กับไอ้ตัวโกตัวนี้และตัวโกมันก็ฆ่าพระเอกตายอย่างน่าสงสารและในที่สุดน้องหัวขาวก็ได้รับบทเป็นพระเอกขอซ้ำกรรมตัวเชี่ยกูต้องมาเจอหน้ามันอีกรอบแล้วกูก็ตายและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของหนังเขมร
ใช่แล้วกูก็โดนมันฆ่าวนลูปอย่างนั้นไปประมาณ สามสี่ รอบซึ่งมาคิดดูอีกทีมันก็ทำให้กูหงุดหงิดอยู่อย่างหนึ่งแหละคือมึงฆ่ากูทำเชี่ยกูจะทำอะไรผิดเนี่ย
และน้องหัวขาวก็ได้ทำการโยนดาบบางอย่างมาให้กูซึ่งแน่นอนว่ากูไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือดาบเชี่ยอะไรมันคือดาบเชี่ยอะไรไม่รู้แต่ที่รู้คือมันชาร์จได้ถึงระดับ เอส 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 เลยนะเว้ยจากที่กูเหน็ดเหนื่อยการต่อสู้กับไอ้เชี่ยนี่กูทำการมาตัดไม้แล้วก็เตรียมตัวสร้างบ้านดีกว่าอุดหลุมทิ้งซึ่งแน่นอนว่ากูไม่รู้เหมือนกันมันคือหลุมเหี้ยอะไรรู้ตัวอีกทีก็มันก็คือหลุมของไอ้กระป๋อมสีฟ้าตัวสีขาวที่มันตามมาจากเชี่ยนี่ Jurassic World แล้วจากนี้ก็คือการสร้างบ้านสร้างบ้านอยู่ดีๆมันก็เช้าเฉยเลยแบบนี้มันก็ยังคงเรียกว่าเรื่องปกติดีแหละนะตอนแรกกูก็คิดว่าน้องหัวขาวคงใช้คำสั่งแหละแต่กูว่ามันไม่น่าใช่แล้วไอ้ชิบหายถ้ามันจะรัวขนาดนี้พอคิดไปคิดมาทีพระอาทิตย์กับพระจันทร์มึงทะเลาะกันหรือไงเนี่ยทุกคนแยกย้ายกันสร้างบ้านนี่เชี่ยอะไรเนี่ยเออช่างแม่งมาเถอะกูได้ทำการขุดดินเตรียมตัวปูพื้นไว้ให้มันสวยงามมากขึ้นตัดไม้เพิ่มเติมชมบรรยากาศบ้านของน้องหัวขาวแล้วนี่มันตัวส้นตีนเลยบินเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยตัวอะไรไม่รู้แต่ที่รู้มันฆ่ามันได้จากการคาดเดาของกูแล้วมันน่าจะเป็นแมงวันถ้ามึงจะบึ้มบ้านน้องหัวขาวทิ้งเอาเป็นว่ามึงอย่าเอามาโยงกูแล้วกันบ้านกูมันจะขาดประตูได้ยังไงล่ะและนี่มึงเอาทีนทีมาให้กูทำไมเนี่ยเหลือประตูอีกหนึ่งอันก็วางไว้ตรงนี้แล้วกันนี่ขนาดกูไปหาตัดไม้เพิ่มแล้วนี่ทำไมมันยังไม่พออีกวะเนี่ยกูได้ทำการเปิดประตูเพื่อมาคราฟของแทนที่กูจะเดินอ้อมมาคราฟสร้างกระจกเพื่อมาเผาเตาและขุดเตาเพื่อไปเผาเป็นทรายแล้วก็ตายใช่พวกมึงคิดเหมือนกูกูโดนลูกออสกัดตายอย่าละทิ้งความพยายามเราต้องขุดเตาไปเผาเป็นทรายให้ได้มากกว่านี้เท่านี้น่าจะพอสำหรับบ้านกูเดี๋ยวนะนี่มัน นี่มันนี่มันขี้ต่อเสาเข็ม ตัดไม้เพิ่มเติม นั่งเฝ้ามองดูกับคนหลุดออกจากเกม วางโครงสร้างบ้าน มองดูแล้วก็วิเคราะห์บาดไว้เชี่ยทุบทิ้งกระจกเผาได้ที่ปลูกต้นไม้เพื่อรักโลกและรักธรรมชาติเพื่อให้โลกนี้มันเขียวปี วางกระจกแบบต่อเนื่อง สวยงามพระรามเจ็ดสิบแปดตกแต่งบางอย่างทำให้มันดูแปลกตา ซึ่งมันรวมถึงกูด้วยกูก็งงเหมือนกันกูทำอะไรวะเนี่ย
ในที่สุดก็มีคนมาเยี่ยมชมบ้านอันสวยงามของกู
นี่กูทำอะไรของกูวะเนี่ยกูได้ทำการสร้างบ้านอยู่ดีๆแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่แปลกตาแปลกใจกูชิบหายเลยนั่นมันดวงจันทร์สีเลือดนี่หรือที่คนอังกฤษเขาชอบเรียกกันนั่นก็คือ Red Moon
โจรใต้บุกไอ้เชี่ยฆ่าทิ้งนี่รอหาอะไร
เป็นแค่โจรแท้ๆจะมาต่อกรกับนักผจญภัยเหรอวะ
แล้วสรุปพระจันทร์สีเลือดมันมีดีอะไรวะเนี่ย
โอเคกูรู้แล้วไอสัตว์วิ่งใส่หน้ากูเลยใช่ไหมแต่ก็นะมันก็งันๆอ่ะปล่อยให้พวกมันมีความสุขกับการต่อสู้ในวันพระจันทร์สีเลือดแล้วกันอืมมันน่าจะมีความสุขมากเกินไปแฮะเฮ้ยมึงจะมานอนในวันพระจันทร์สีเลือดไม่ได้นะเว้ยมันผิดกฎหลักฟิสิกส์มึงต้องไม่นอนในชิบหายสร้างบ้านไปแล้วดูพระจันทร์ไปด้วยนี่มันสวยงามจริงเลย
ปักไฟเพื่อเพิ่มความชิบหายในบ้านเราตกแต่งพื้นดินที่มันดูจืดชืดให้มันจืดมากกว่าเดิมฆ่าสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจโดนจับกระชากลากดึงลงไปขืนใจในน้ำ
หันไปดูบ้านคนอื่นแล้วก็ได้คิดและสงสัยทำไมบ้านกูเป็นบ้านไม้คนเดียววะวางกระจกเพื่อความสวยงามหรืออุบาทกว่าเดิมก็ไม่รู้และในที่สุดบ้านเชี่ยนี่ของกูมันก็เสร็จสักทีกูไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลยว่ากูจะสร้างบ้านที่แบบสวยๆกับเขาได้เป็นเหมือนกันนะเนี่ย <sighs> บรรยากาศตอนกลางคืนนี่มันช่างสวยงามจริงเชี่ยอะไรเนี่ยและใครมันสานต่อในการสร้างบ้านด้วยประตูแบบนี้วะเนี่ยในเมื่อเราไม่มีอะไรทำเราก็ต้องไปตัดไม้มาตกแต่งบ้านให้มันสวยงามมากกว่านี้กูสัมผัสได้ถึงพลังกูเลยรู้ตัวทันกูเลยหลบแบบดิจิทัลและน้องหัวขาวก็ฆ่าไอ้เชี่ยนี่ทิ้งกูนึกว่าน้องหัวขาวจะช่วยกูที่ไหนได้มันมาตีกูตายหาด้วยซึ่งแน่นอนว่ากูไม่ทนเพราะกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรผิดเลยกูก็เลยออกเกมแล้วเผาเกมนี้ทิ้งซะ